Hello student พบกันอีกครั้งกับรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และเหมือนเดิม ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ให้ student เข้าไปทำลับสมองในแอปพลิเคชัน WordWall ตามลิงก์ที่ teacher แนบให้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนให้ student เตรียมปากกาสี ดินสอ ปากกา หรืออุปกรณ์วงวาด เพื่อจะทำการวงวาดหรือขีดเขียนในส่วนเนื้อหาที่สำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อตัว student เองนะคะ วันนี้ teacher จะพา student มาสรุปบทเรียนกันนะคะ สำหรับการสรุปบทเรียนก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ ให้ student ตาม teacher มาเลยนะคะ Let's go! สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 รายได้ รายจ่าย และการออม ความหมายของรายรับ หรือรายได้ รายจ่าย รายรับหรือรายได้ของครอบครัว หมายถึง การประกอบอาชีพ สิ่งของ หรือเงินที่ได้จากการทำงานสุจริต หรือรับจากผู้อื่น เช่น เงินเดือน ค่าจ้าง ค่าตอบแทน เป็นต้นนะคะ ส่วนรายจ่ายของครอบครัว หมายถึง เงินหรือค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้ได้สินค้าหรือบริการที่จำเป็นในการดำรงชีวิต เช่น ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทาง เป็นต้น รายได้และรายจ่ายของตนเอง นักเรียนอยู่ในวัยเรียนยังไม่ต้องประกอบอาชีพเหมือนพ่อแม่ จึงมีรายได้จากผู้อื่นให้มา เช่น ได้รับจากค่าขนมจากพ่อแม่ เงินที่ได้จากการทำความดี รายจ่ายของนักเรียน เช่น ค่าขนม ค่าอาหาร ค่าเครื่องเขียนนะคะ อันนี้เป็นของตัว student เองนะคะ ต่อไป teacher จะมีโจทย์คำถามให้ student ร่วมกันตอบนะคะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อที่ 1 การใช้จ่ายอย่างไรทำให้ไม่มีเงินออม กอไก่ รายรับมากกว่ารายจ่าย ขอไข่ รายจ่ายมากกว่ารายรับ คอควาย รายจ่ายน้อยกว่ารายรับ ข้อไหนถูกต้องคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบขอไข่นะคะ รายจ่ายมากกว่ารายรับ อันนี้จะทำให้ไม่มีเงินออมนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ มีโจทย์ว่า นักเรียนจะมีวิธีการใช้จ่ายที่เหมาะสมอย่างไร กอไก่ ซื้อสินค้าที่มีราคาถูก ขอไข่ คำนึงถึงความต้องการของตนเอง คอควาย ซื้อที่สิ่งที่มีความจำเป็น ข้อไหนถูกคะ คิดดูสิคะ 1 2 3 คิดออกไหมคะ ถ้าคิดไม่ออก ตาม teacher มาเลยค่ะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ ซื้อสิ่งที่มีความจำเป็นนะคะ เป็นสิ่งที่ควรคำนึงถึงตลอดเวลานะคะ ข้อที่ 3 เงินที่เหลือจากการซื้อขนม นักเรียนควรทำอย่างไร กอไก่ ซื้อขนมให้หมด ขอไข่ ซื้อของเล่นราคาแพงๆ คอควาย หยอดกระปุกออมสิน ข้อไหนถูกคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อนี้ตอบคอควายนะคะ หยอดกระปุกออมสิน เอาไว้ใช้ในเวลาที่จำเป็น หรือซื้อสินค้าที่เราต้องการนะคะ ข้อที่ 4 การออมเงินและนำไปฝากในธนาคาร โดยไม่ถอนมาใช้ จะทำให้จำนวนเงินเป็นอย่างไร กอไก่ จำนวนเงินเพิ่มขึ้น ขอไข่ จำนวนเงินน้อยลง คอควาย จำนวนเงินลดลง สติวเดนคิดว่าข้อไหนถูกคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบกอไก่ จำนวนเงินจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะถ้าเรานำเงินออมไปฝากธนาคาร ธนาคารจะมีอัตราดอกเบี้ย เพิ่มจำนวนเงินให้เราด้วยนะคะ ข้อที่ 5 Number 5 การออมเงินมีผลดีอย่างไร กอไก่ ทำให้มีรายจ่ายมาก ขอไข่ ทำให้มีเงินใช้จ่ายในยามจำเป็น คอควาย ทำให้มีเงินซื้อของเล่นราคาแพงได้ Student คิดว่าข้อไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ผลดีของเงินออมคือทำให้เรามีเงินใช้ในยามจำเป็นนะคะ คือข้อขอไข่ค่ะ ต่อไป Teacher จะพา Student มาดูหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 สิ่งแวดล้อมระหว่างบ้านกับโรงเรียน สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวและทรัพยากรธรรมชาติ มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ดังนั้นทุกคนจึงควรใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป และใช้แล้วหมดไปได้อย่างคุ้มค่า และมีส่วนร่วมในการฟื้นฟู และปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนด้วยนะคะ ต่อไป Teacher จะพา Student มาทำแบบทดสอบเรื่องสิ่งแวดล้อมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go! Number one ข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ กอไก่ ถนน ขอไข่ ถ่านหิน แร่ธาตุ คอควาย อาคาร บ้านเรือน Student คิดว่าข้อไหนถูกต้องคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติก็คือถ่านหินและแร่ธาตุนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 Number two ข้อใดเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น กอไก่ ภูเขา ขอไข่ น้ำตก คอควาย ประเพณี ข้อไหนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ คอควาย ประเพณี อย่างเช่น ประเพณีสงกรานต์นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 Number three ข้อใดเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป กอไก่ น้ำมัน ขอไข่ ป่าไม้ คอควาย อากาศ Student คิดว่าข้อไหนคะ คิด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  One, two, three.
ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปนั้น ก็คือน้ำมันนะคะ ใช้แล้วหมดไป และไม่สามารถสร้างมาทดแทนได้นะคะ มิฉะนั้นช่วยกันใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่าด้วยนะคะ
Teacher อยากจะทดสอบว่า Student จะจำได้หรือไม่ว่า ข้อใดคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น และข้อใดคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ ให้ Student ลองแยก และตอบคำถามต่อไปนี้ให้ Student ลองทำดูนะคะ
ต่อไปข้อที่ 4 number 4 ข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมด กอไก่ โรงเรียน ตลาด บ้าน ขอไข่ นาฬิกา กระรอก เตา คอควาย แมว ช้าง และลูกบอลนะคะ Student คิดว่าข้อไหนคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดก็คือ โรงเรียน ตลาด และก็บ้านนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 number 5 ข้อใดคือสิ่งแวดล้อมทางสังคม กอไก่ แม่น้ำ ขอไข่ ป่าสงวน คอควาย กฎหมาย Student คิดว่าข้อไหนคือสิ่งแวดล้อมทางสังคมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งแวดล้อมทางสังคม ก็คือกฎหมาย เพราะจะทำให้สังคมสงบสุข เพราะเป็นข้อตกลงร่วมกันเพื่อประชาชนนะคะ และนี่ก็คือตราสัญลักษณ์ของกฎหมายนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 number 6 ไฟจราจรเป็นสิ่งแวดล้อมทางใด กอไก่ ทางธรรมชาติ ขอไข่ ทางอากาศ คอควาย ทางสังคม Student คิดว่าข้อไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไฟจราจรเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่า ฝั่งไหนจะได้ไปก่อน รถฝั่งไหนจะได้จอดนะคะ เป็นข้อตกลงร่วมกันค่ะ ต่อไปเพื่อทดสอบความเข้าใจของ Student Teacher จะมีคำที่กำหนดให้ Student นำไปเติมในโจทย์นะคะ คำที่ 1 น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ คำที่ 2 มี 3 ประเภท คำที่ 3 ป่าไม้และสัตว์ป่า คำที่ 4 น้ำ อากาศ และแสงอาทิตย์ คำสุดท้าย นำน้ำที่เหลือจากการถูบ้านไปรดน้ำต้นไม้ และเรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ ว่าเราจะนำคำไหนไปเติมได้บ้าง ไปกันเลยค่ะ Let's go ข้อที่ 1 ทรัพยากรธรรมชาติ แบ่งออกเป็นกี่ประเภท แบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ Student ถูกต้องแล้วค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 number 2 ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป มีอะไรบ้างคะ Very good ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป ก็คือ น้ำ อากาศ และแสงอาทิตย์นั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่ 3 number 2 ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป มีอะไรบ้างคะ Very good ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป นั่นก็คือ น้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะ ข้อที่ 4 number 4 ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดขึ้นมาทดแทนหรือรักษาไว้ได้ ให้ Student เลือกคำลงมาเติมได้เลยนะคะ เก่งมากค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดขึ้นมาทดแทน หรือรักษาไว้ได้ ก็คือ ป่าไม้และสัตว์ป่านั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 number 5 แนวทางการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่าทำได้อย่างไรบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แนวทางในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านั้น ก็คือนำน้ำที่เหลือจากการถูบ้านไปรดต้นไม้นั่นเองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ Student อย่าลืม ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆ และก่อนออกไปข้างนอก อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ เนื้อหาจบแล้วสำหรับการบ้านในวันนี้ให้ Student ทำ box set ในรายวิชาสังคมศึกษาส่ง Teacher นะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ